นี่ปลา
โดนครับคุณยอม
มันก็ร้อนเมื่อกี้
เฮ้ผมรู้สิต้นตาบน <laughs> รู้ที่ต้นนะ
เอาไรแต่วิ่งก็ไม่มีมีแต่
ชิบหาย
มีแต่เก่งนะ
ไม่ได้เข่ง คิดว่าปลาอะไรไต
หมงนั่นแหละ นี่มันก็เสีย ไม่เสียหรอกเสียตัวจ้ะ
แก๊สนี่มันมันขาดมันเดายาก
โอ้ยะ เฮ้ย
จริงๆวะ นี่แต่มงมากลางกลางน้ำ เอาเยอะพยายามตีจนมัน
เอาจนได้
นั่นนั่นนั่น
อืม
ยาวโอเค
เอาร่างกายก่อนเช้าเช้า เตรียมของที่ครับคุณผู้ชม
ตะขอก็ได้มั้ง
อืม
ได้ขนาดนั้น
มงงงงงง โอกาสได้มาที่เอา
เอาเลย
ดอกที่ดิดเดียวเลย
หยกเลย
ดูดิ
เอาหยอกหยอกกัน
โอ้โหตัวแรกครับ เฮ้ยใส่สวยนะตาบุญ
ต้องทำใจลอยด้วย
โอ้ยใส่สวยเว้ย ใส่สวยไอ้อ้อมมึงลงมาเอาดิ เยี่ยมไมโครนี่เนี่ยปลาใส่นี่ เออ ตกใจหมดเลยหมดดูห้อยอยู่ โดนนะคุณผู้ชมเอ้ย ตาบุญพามาห้าปลาครับวันนี้ปลาแกงนะมาแค่ครึ่งวันคุณผู้ชมอย่าโม
หอยด้วยครับ
หาห้อยด้วยตาบุญพามาหาห้อย อ๋อบอสเอาเอามีห้อย ถอยถอยหลังให้พี่ใหญ่ ถอยหลัง
ได้ได้ไปออกมาแล้ว
เฮ้ยไหนเฮ้ยไหนดอ
เอ้ได้พอไหม
อุ้ยสายออกวิวเลยไต่บุญต้องต้อง
ถอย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 หันมาหันมา หันมา
เราพอมาก่อนนะเรื่อยๆก่อนนะเรื่อยๆก่อน
ตาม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 
ไปอยู่แค่เดียวแล้วกัน
พี่ใจจับเดี๋ยวนี้ ผมถ่ายคลิปอยู่
ได้ไง
เฮ้ยดอเฮ้ยเนาะ ฮะ
ขึ้นต่อเยื่อเก็บพอดี
นั้นช่วยเลยไม่น่ากูเลยเด้อ
ขออยู่ไหนตะขออยู่ไหน ช่วยประสานงานหน่อยที่
ไม่ต้องแคบคอ
ดีแล้วมึง
ฮะ
ดีไม่กระจอนนะมึง
อะไรพูดบุญน้อยมานานละ
มงมงเลย
เออ
วงใหญ่แล้ว
เฮ้ยไม่ใช่ได้กันดอ ไม่ใช่ช้อนแล้วไม่ใช่ไอ้ไอ้นั่นแล้วไม่ใช่มง ไม่ใช่แล้วผมว่า
เอิ้นวะ
ไม่รู้ อะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้ามีความพิกล้า
ย้อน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 
ไอ้ซีถ้ายอมมันนั้นนะ
อะไร
ช้อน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 
ไอ้ซี่
เห็นไหม
ระวังเว้ย
ไอ้ซี่โอ้มุดมุดมุดเอ้ยเล่าเล่าดูเยอะดู
เฮ้ยเรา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 
มุดไอ้มุดไอ้
มาเราตัวใหญ่
บอยบอยเบกบอยเบกบอยเบก
ไม่บื้อไม่บื้อเล่นนิดเล่นนิดมาเรามาเราไม่แล้ว
ขึ้นมาเลยนั่นนั่น
เกี่ยวไว้ดีเกี่ยวไว้จ่าพิษ
เกี่ยวจับนะ
ดีข้าวสอบเงือกกัน เราเราเรา
ดอกเพิ่น
เราโทนเราโทน
เดี๋ยวไม่มีสวิงด้วยเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องจ่ายสวิง
สายสายช่องหน้ากี่ปอนด์นั่นของ
หกสิบเลย
เบรกเบรกเพิ่มเบรก
มุดอยู่ใต้ท้องเรือ
ไม่เข้า
อีกก๊อกนั่นแหละนั่นน่ะ คาดเอ่อ ไปดาวเลย
ส่วนไอ้ก็วิ่งในมือปากกามี
ให้เบ็ด
ดากาดากาได้เอาดากาก็ได้นี่
ให้เบ็ดติดให้ฝังอย่างเดียวนี่
ดากาดากานี่ดากานี่
เออข้าวสอบเงือกมัน
ตะกร้าจะยากนะใหม่เอ้ย
เกี่ยวถ้าเกี่ยวได้มันความตัวมันใหญ่
เกี่ยวช่วงหัวนะ ช่วงใต้คาง
กูรอครับคุณผู้ชม ตอนนี้พับเพียบแล้วครับ อย่าหนังนะหนังนะ เออหนังนะ
อย่าให้สายหย่อน <laughs> พยายามอย่าให้สายหย่อน กูเราเนี่ยมาเป็นคู่
แล้ว
ลามาลามาลามา ตักตักขอตั้งไว้เลย
ปลาใหญ่มันเกี่ยวง่ายหรอกเป้ามันใหญ่
ทีเดียวอยู่เชื่อผมตา ผมมั่นใจทีเดียวอยู่ ให้มันลอยลำขึ้นมาอย่างเดียว
รอยวะกัดไหมเอาปั๊มปั๊มมาปั๊มมาอย่าเพิ่งพี่ใหญ่
ไปได้ไปได้ไปได้ ไปได้ไปได้ไปได้
ลึกอยู่
ให้มันลอยให้มันลอยให้มันลอยก่อน
ปั๊มมาปั๊มมาปั๊มปั๊มมา
จะจะเลียวพอดี
โอ้เต็มป้าดอ
ไปไปไป
อย่ายกขึ้นหน้าน้ำเลยกันนะอย่ายกขึ้นหน้าน้ำ
เต็มป้าเต็มป้าเต็มคำ เต็มคำ เพิ่มเบรกอย่าอย่าให้เบรกออนนะ
ต้องปล่อยไปเลย
อย่าให้แข็งเกิน
โอ้ย ไม่ได้อัดมานานเว้ยอัดแล้ว
เราเหนื่อยยากงั้นบอกให้
ได้แล้วเนี่ยกล่องนี่เลยเตรียมกลับได้เลย
นึกว่าไอ้ช้อนเนี่ยว่าสำนวนก็อีวัด ปั๊มกันนะกลับมาให้ไปให้ชกชกมันยาวชกมันยาวปั๊มให้ให้ให้สุดชกเลย
ไม่ได้ไม่ได้ใจเย็น
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เดี๋ยวพี่
อย่าลังเลเวลาเกี่ยวปลาอย่าลังเลตัดสินใจให้เด็ดขาด
ไม่มันยังไม่ขึ้นมาที
ฮะ
มันยังไม่ขึ้นมาที
อ๋อ
ไม่ละต้นหมากแก้วนะ
แต่กบูลมาเกี่ยวมากบูลมาเกี่ยวมา
ต้นหมากแก้วนะ หมากแก้วนะ
มันต้องขับเครื่อง
มาขามาขามา
เดี๋ยวพี่ไปดู
บอกแล้วมันจะเข้าใต้ท้องเรืออย่างเดียว
น้ำไหม เอาเร็ว เออนั่นแหละสวย
ใหญ่มันเกี่ยวง่าย
โอ้โหโอ้
โอ้ย
สวยไหม โอ้ยสวยไหม
โอ
โอ้ย้
บ้าเลย
โอ้โอ้ย
เห็นไหมเดี๋ยว
อย่า
ใบตองแห้ง
เออไม่ได้โอ้ยรถบอดี้เดินเลย
ระวังระวัง
รถบอดี้ช่างเยียบโอ้ยดูป้ามันโอ้
เอาใส่ถังดี
โห
แรงนะระวังนะไม่เห็น
วะใส่ถังใหญ่ดีวะ
เออใส่นั่นแหละเหม็นใส่นั่นแหละ
แรงนะ
เนี่ยตั้งนี่ไปไหม
เออกลับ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 บัวดิกลับบัวดิ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
กลับ
ไม่ต้องไม่ต้อง
กลับบัวดิมันอยู่ใต้ท้องเลย
กับกับพวกยี่ตัว
กลับบัวนะ
ถอยล่างไอ้ถอยล่างถอยล่างไอ้มั่ง
ไปร่างดิพี่ใหญ่
ระวังระวัง
ม่านจริงเหรอวันนี้ ไปถ่ายนะใส่ไปถ่ายนะ
ไม่ใช่ไปถ่ายก็บน
อีกทางนึงกระบวน สายสายไปทางนู้น สายเนี่ยสายไปทางนี้กระบวน
เออรู้แล้วรู้แล้ว
ไป
มันต้องเลี้ยวทางหนึ่งไหม มองไม่เห็นใต้อันตรายได้เลย
ใช่ใช่ใต้ท้องเรือ
สายสายท้องไปทางนี้แล้ว
จากฝั่งใต้ได้เลย ยิงไปการให้ลึกคิดนะ
บินด้วยเหรอ
ไม่กล้าเลี้ยว
แบบ
นี่นี่เห็นไหมเห็นไหม
เออได้ ได้ว่างไป
เนี่ยเนี่ยสายอยู่ข้างเรือแล้ว
ได้ได้
เลยเลยเลย
ถ่ายไม่ดีหน่อยครับ รูปแมวเลยครับ
เออเราแล้วเออเราแล้ว
เฮ้ยได้แล้ว
จะขอไปไหนแล้ว
ตะขอ
ไม่เราตัวเมีย
เราปลาเราตัวเมีย ปลาปลาเราตัวเมียคุณผู้ชม
ส่งของมาที่นั่นไหม
อยู่ไหนเนาะนี่ไง เอา
เออแบบนี้มั้งนะ
อืม อ๋อมันมากจริงแบบนี้เหรอ
เหินเหินถ้าเหินก็เราแหละ
อืม
ไม่ทื่อว่ะ
เนี่ยพอเราคิดว่าปลาเราอาจจะเป็นปลามงก็ได้
ปลามงติดห้าง
พอที่ป้านที่ป้านมาเราถ่ายทุกกันตลอดเลยนี่
น้องมงติดห้างตอนนี้ไปดูนะ
<laughs> ยังกล้าจะทายว่าปลาอะไรอีกเหรอ <laughs> น่าใช่
อย่างท้าอย่างก้าลาว
ยังกล้าอีกเหรอ วันนี้มงควายแล้วแหละ
มองมอง
อืม
แต่ชันมันก็ออกคันๆกันเลยก็เอาเอ้ย
เอาสร้างปากเขานั้น
พูดถึงว่าคันคันคันยี่ห้อเดียวเกาะนี่ action มันจะอยู่คันที่เพเนาะ
นี่มัน ขึ้นมานั่งนั่งบนนี้ได้
อันนั้นออกสร้างปากเขา
ไม่สร้าง
ฮะ
ไม่สร้างไม่ใช่อะไร
อ๋อ
แต่ว่าน่าจะเป็นมงครับบัดบัด
เลี้ยวซ้ายอีกแล้ว
ใส่ สามสี่
เออกินมั่งพอได้มีแรงกระตัว
พอได้ตาล้อ
มีแรงกล้าล้อ อันนี้จิโกะนี่ก็
อะไรนะ
จิโกะ
ไม่ชิโกะ
โอ้
มุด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 ท้องมุดท้อง
คันวิชิโกะ
อะไรโกโก้นี่แหละ
มิชิโกะ
นี่เป็นไงเป็นไง เวลาปลาลากมีคลิกเสียงกัน
นะ นะ
มงอะไรตัวนี้
ออฟใส่สายมาเต็มเลยไม่ใช่เหรอ
ครับ
จุดเยอะกันแล้วนั่นพูดถึงนะ
เกือบสามร้อยเมตร
เกือบสามร้อยเมตรแล้ว
ไม่ใช่ว่าที่มันอยู่อยู่ในน้ำอ่ะ
เก้าสิบเก้าเมตร
ดีประมาณสี่
ยี่สิบ
ยี่สิบได้ ไม่ถึงไม่ถึงเอาเอาไม่แน่ จำสีไม่ได้
แค่ถึงเลย สีเขียวเลย
เป็นกำลังไม่เป็นไรธรรมดาลูกเดียว
จิกเกือบตายผมกับน้ำไหมออฟลงพักเดียวกินเลย
ต่อมันโซ่นี่
แต่เหยื่อ
แปลว่ามันขึ้นเลียเลียเลียดะมู่มาแน่เลย
เหยื่อเหยื่อจิกที่ผมเอามาไม่ได้เรื่องเลย
บ่
จิกอู้น้ำ
บ่แล้วต้องเอาเหยื่อป้อม
ไอ้นี่เยอะจริง
ไม่มีแล้วเหยื่อน้ำใหม่ ต้องไปหาที่บ้านว่ะ
ไม่ถึงแล้วพี่นะ
ยังยังยังไม่เห็นเลย
ทำให้ แค่อะไรนั่นน่ะสีเขียวแล้วโนมานุมงตัวเดียวงาม
ยังไม่เห็นออฟเลย
เงาขาวๆแล้วเงาขาว
มาแล้วประมงประมง
มงตัวเดียวงาม
ๆปรากฏขึ้นในสายตาท่านผู้ชม โอ้มันจริงด้วย
ใส่สิบยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใส่สิบว่าตัวเนี้ย
เดี๋ยวมันลอยก่อนให้มันลอย
เงาขาวๆท่านผู้ชม
กินคางกองเว้ย โอ้
อย่างหลายปีเลย
โอ้
จับปลา
สวยครับโอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยเลือดแม่ไม่ใช่
พอหน่อยพี่ใหญ่
เข้าที่เดิมแล้วนะเข้าที่เดิมแล้วเกี่ยวปลาเข้ากันทุกที
เดี๋ยวเอาพอ
เออ เออ
เฮ้
เออ
ยท่านผู้ชม
เ
เปิดเปิด
ว้าว
อ
ฝาลังเลย
อ
เอากดก่อนกด
ไม่ใช่ตอนเลย
นี่มันมันมันติดมันติดนั้น
ตอนที่ไฟเนาะฮะ
ลงเหวแล้วลงเหวแล้วไม่เป็นไรลงเหวแล้ว
โอ้
ลงลึกแล้ว
ไอ้ไอ้เอาลองถ่ายกูดิซ่อนร้อนร้อนเอาผ้าก็ได้ผ้าอะไร อะไรก็ได้
ยี่สิบแล้วยี่สิบแล้วไม่เพิ่มแล้วเรื่อยๆนะใช่เรื่อย
ร้อน
ๆยี่สิบ
ร้อนดิน พี่ชัยโดนแล้วครับ ไม่โดนไม่รู้เรื่องครับ พันซอยเพีย
กินไม่ร้อน
ยี่สิบกว่าเมตรแล้วปลอดภัยแล้วไม่เป็นไร
<laughs> คันซอยเพียครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตกน้ำครับ เป็นไงบ้างครับพี่
อาจจะมี
โดหินใครว่าหินวะ ใครว่าหินวะ
โอ้ผมกินโดหินครับ
อาจจะมีตัวแปรอาจจะมีตัวแปร
ปลามันกัดบึกเลยมันกัดบึกบึกบึกแล้วก็ไป
เออตัวนี้แหละใหญ่จริง ใหญ่จริงตัวนี้ใหญ่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยจริงเว้ยของจริงเว้ยของจริง
จริง
ของจริงเว้ย
ไม่คันมันอ่อนนะมันคงจะไม่ใหญ่เท่าไหร่หรอก
ไอ้เหี้ย
แต่ยา
มันทำตัวดิ
แต่เมื่อกี้ตอนท้องท้องเรือหมาไปทีเดียวครึ่งสปูน
อืม
แล้วพูดได้ดังผมไม่ได้ยินเลย ความความมืออย่าอย่างง่ายมือเวลาเกี่ยวปลามันดูไม่เป็นมืออาชีพถ้าง่ายมือ
ไม่ ว่าไอ้
ความความ
ความใช่ไหม
กับความตะข้อ ความตะข้อลงแล้วเกี่ยวปักแบบนี้ อย่างงัดขึ้นแบบนี้
เกี่ยวทักเนี่ย
ใส่เดิมมานั่นเนี่ย
ไม่ก็บุญหน่อยเกี่ยวให้เป็นทางที่
นั่นแหละแบบนั้นแหละแบบนั้นแหละความลง
ยักษ์ ถูกไหมนะ
กระจากกลับมาเอออย่างง่ายมืออืมแบบนั้น
เห็นนะ
เพี้ยป้าเพี้ยป้า
มันดูแล้วมัน
ไม่ยอมเว้ย
อ่อนมันดูแล้วอ่อน
ไอ้มงแล้ว
เรื่อยๆเรื่อยๆนะใจลงวังอสูรแล้วไม่เป็นไรแล้วปลอดภัยด้วยประกันทั้งปวง
ตะข้อ ขอความลง
ความลงกับความลงถ้าว่าง่ายเลยก็จะดูออกเลยว่าไอ้แบบนี้มือสมัครเล่น
จับไม่เป็น
มันกินไม่ได้กินบนนั้นนะเดี๋ยวกินอ้อนอเลย
มันลงในลุ่มแล้ว
รู้แล้ว
เออ
เอาหมดกินกินที่รู้มา
มันน้ำลงอะไรกินเหมือนกันเลย
อ๋อ
กินที่ออฟนั่นแหละ
กินตีออฟได้แหละลงเฮวมาก่อนแล้วต้องจะกินกินนาเฮววันนี้ถ้าหน้าน้ำลงอยู่นาเฮวแต่นี่มันน้ำมันขึ้น
อ๋อ
อยู่ที่เดิมเลยปลา ผมจับแนวไว้แล้วได้รู้เลยทีเนี้ยกินทีเดียวกันเลย
อย่าช้าอย่าช้าเดี๋ยวเพิ่นรู้
จับข้างหรือมันเนี่ย
รู้ก็ไต่เบิร์ดมาก็ทุกเบียดแล้วอะ เบียดให้สู้แล้ว
ไม่ยอมเว้ย
เอ้ยเรื่อยๆไปใหญ่ลง
คันอ่อนแต่เล่นลอย คันนี้อ่อนจริงแต่เล่นลอย
มันอ่อนมันรออยู่แล้วเขาอ่อน
ใครไม่อ่อนเดี๋ยววะ ผ่านไปสองสี่สิบเอ่อสองนาทีสี่สิบนะครับ
หมด action เลยครับ
อืม ไข่หดหมดแล้วครับ
เลยต้องห้าลูกผีไม่แล้ว
อืม เดี๋ยวเอ้ย
ยายสอดใต้หัวอย่างเดียวแหละ
แกเลยแกตึ้งเลยออฟเตรียมข้อออฟแกเลย
น่าใจถอยมาหน่อยได้ไหม
ตรงนี้ดิ
ถอยมาหน่อยมันอยู่ใกล้หัวมากไป ใกล้จุดอันตรายมากไป เดี๋ยวถ้ามีปัญหาเดี๋ยวผมเลี้ยวเรือให้ คืนลมก็สงบ
เข้าท้องนะพี่ระวังเข้าท้อง
ได้คันนะดูคันคุณผู้ชม
สายสายมาอยู่ข้างคันแล้วดู
ไอ้ร้อนตีน
เกิบไม่ใส่นี่ครับ
โอ้ยร้อน ให้ให้ให้
เดี๋ยวตอนจะผัดแขมเรือนะ
อย่ายับนะพี่ใหญ่คันมันนั้นด้วย
แต่หยาบนะพี่ใหญ่หักได้นะผมว่า
อืม อย่าอย่าฮัดมึงอย่าอัดมันคัน
ตัวนั้น
อย่าอัดมันคันที่ว่าตนตนตนมั่นใจอ่ะ
มาแล้วมาแล้ว
อย่าอัดมันพี่ไก่นะ
อืม
พี่ไก่บ้าพลัง
อืม อืม ถูดาวดูใส่เดียวกันเลย
ออกออกเลยไม่ต้อง ไปหัวใหญ่ไปนะพี่ ใจนะไม่ใจนะ เออ
โอ้ติดค้าง
เกี่ยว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 หัว
โอ้โอ้ย โอ้ย โอ้ย ติดค้างนิดนึง
ติด
โดดค้างโอ้ยโดด
ติดคีบสอง
ขี้อุ้ยมันดีไม่หลุด
คลิปโดดโดดไม่ลุด
เอาเปลี่ยนมาไทยพี่ชัย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาพี่
เอาตัวกลางตัวกลางตัวกลาง
นั่นในต้องตัว
เออเออตัวกลางเลย สวัสดีครับคุณผู้ชมเบ็ดทิพย์ครับมาดูตับไตนะไปแค่ครึ่งวันนะครับคุณผู้ชม มาไต่บูนะเนี่ยเขาถ่ายรูปครับเขาหล่อครับวันนี้เขาหล่อ เนี่ยคนถ่ายรูปครับเนี่ย นักข่าวอะ
เจอแล้ว
นี่นักข่าวนักข่าว นี่ฮะ กูเราไซส์สิบห้าโลครับ มองเผาไซส์ยี่สิบโลครับคุณผู้ชม เนี่ยครับ โอเคไต่สุดยอดใหญ่ครับ เนี่ยไต่บูนครับเข็ดเอวแล้ว นะครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ด้วยครับฝากโบออฟด้วยครับ พี่ชัยด้วยฮะ นี่ครับไต่บูนนะเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนะครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ